ซัวซไดย สวัสดี คือคำกล่าวคำทักทายของชาวกัมพูชา การเดินทางเข้ากัมพูชาทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเดินทางทางด้านด่านพรมแดนทางบกไทยกัมพูชา คือที่พี่อังพาทุกคนไปนะตอนนี้นะ หรือวิธีที่สองค่ะ การเดินทางด้วยรถบัสบขส วิธีที่สามขับรถเที่ยวกัมพูชาเองก็ได้นะ วิธีที่สี่ง่ายสุดๆ คือการนั่งเครื่องจากกรุงเทพไปยังกัมพูชาโดยตรง วันนี้พี่อังมาทุกคนผ่านแดนทางบกไทยกัมพูชา ที่บ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศนะคะ และที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายในการผ่านตมทั้งขาเข้าขาออกนะทุกคนค่ะ และและวันนี้พี่อังให้รถทางร้านอาหารเข้ามารับตรงฝั่งชายแดนหน้าด่านนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปอยเปตนะคะ การขับรถจะตรงข้ามกับบ้านเรานะ การขับรถในกัมพูชาเป็นการขับชิดขวาและพวงมาลัยอยู่ทางซ้ายนะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญปั๊มส่วนใหญ่จะไม่มีห้องน้ำนะจ๊ะ จะไปไหนก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม มีพาสปอร์ตเล่มเดียวก็สามารถผ่านได้เลยโดยไม่ต้องขอวีซ่า อยู่ในกัมพูชาได้ครั้งละไม่เกิน สิบสี่ วัน ร้านอาหารที่พี่อังพาลูกค้ามาทานข้าวก็น่ารักไม่ไหวทุกคน พี่อังไลฟ์สดทุกวันเวลาเที่ยงตรง อยากรู้จักกันให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ